วันนี้บอลเยอะวิเคราะห์ยังไงให้ได้เงิน นี่เลยโปรแกรมช่วยวิเคราะห์บอลวิเคราะห์จากสถิติจริงๆ วิเคราะห์ได้ทุกคู่ไม่ล็อกผลแม่นยำ 80% เลยนะครับ การใช้งานก็ง่ายนิดเดียวนะ เพียงไปดูสถิติ 5 นัดหลังสุดแค่นั้น แล้วก็เอามากรอกแล้วก็กรอกอันดับกรอกคะแนนกรอกทีมต่อรองกรอกราคากรอกราคาสูงต่ำแล้วก็กดวิเคราะห์เพียงเท่านี้เราก็จะได้ผลการคำนวณออกมา ซึ่งแม่นยำถึง 80% นะครับ ครบจบในที่เดียวนะครับ มีทั้งสูตรทีเด็ดประจำวัน แล้วก็ยังมีแอปสำหรับมือถือ Android อีกนะ ใครที่สนใจโปรแกรมตัวนี้นะครับ ก็ลองเลย ทัก Facebook มาที่สูตรโปรแกรมวิเคราะห์บอลนะครับ สูตรโปรแกรมวิเคราะห์บอลหรือว่าจะคลิกลิงก์ด้านล่างก็ได้นะครับ ทักเข้ามาเลย ลองได้
ค่ะ สวัสดีวันเงินเดือนออกนะคะ เฮ้ยเดี๋ยวมันออกตั้งแต่เมื่อวานแล้ววะมันออกตั้งแต่เมื่อวาน <laughs> วันนี้วันหวยออกสิเราก็ทำเป็นลืมไปได้เนาะใช้หนี้หมดไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะวันนี้วันหวยออกนะคะใครที่คาดหวังนะคะกับเงินจากการชิงโชคในครั้งนี้นะคะก็ขอให้สมหวังกันทุกๆคนนะคะขอให้ได้ขอให้โดนสาธุสาธุสาธุนะคะส่วนวันนี้ค่ะวันนี้ก็ยังไม่มีทั้งยูโรยังไม่มีทั้งโคปาอเมริกาเพราะเดี๋ยวโคปาจะไปเตะกันเช้าวันเสาร์นะคะแต่ว่ามันก็มีข่าวใหญ่ทั้งเรื่องของจาดอนซานโชที่ฟาบริซิโอ โรมาโน สื่อต่างๆทั้ง The Guardian Bill Sport Christian Fox อะไรพวกนี้ออกมาบอกแล้วว่ามหากาพย์ครั้งนี้ได้จบลงแล้วจะไม่มีการรายงานข่าวแบบพร่ำเพรื่ออีกเพราะอะไรเพราะเมื่อวานนี้มาคัส แรดฟอร์ดค่ะดันไปตอบ Twitter ของแฟนบอลนะคะถึงเรื่องของดีลจาดอนซานโชคือมันมีหลังจากที่แกชนะเยอรมันน่ะแกก็ไปเปิดฉลองนะคะให้แฟนบอลเนี่ยเปิดโอกาสนะคะมาถามคำถามอะไรก็ได้ที่อยากถามใน Twitter ก็มีแฟนบอลไปพิมพ์คำถามที่ก็ค่อนข้างกำกวมนะคะว่า and now Sancho Marcus อย่างเงี้ยแล้วแรดฟอร์ดก็ตอบไปว่า yes เฉยๆซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะกำกวมนะเขาแบบมึง yes อะไรของมึงเนี่ย มึง yes เนี่ยมึง yes อะไรแรดฟอร์ดอะไรประมาณนี้นะคะแต่ว่าก็จุดนี้เป็นจุดหนึ่งที่พี่ป๊อปบอกว่ามันก็เลยทำให้สื่อต่างๆเนี่ยเขาต้องเล่นข่าวแล้วแหละเพราะว่ามาคัสแรดฟอร์ดดันไปโป๊ะแตกซะงั้นนะคะก็เดี๋ยวรอดูนะคะขออนุญาตถอดขนตาหลังจากนี้มันก็เหลือแค่การตรวจร่างกายต้องรอให้ทีมชาติอังกฤษเนี่ยจบภารกิจในยูโรกันก่อนนะคะแล้วก็ตรวจร่างกายแล้วก็ชูเสื้อส่วนอีกหนึ่งข่าวที่เชื่อว่าแฟนลิเวอร์พูลหลายคนช็อกแล้วก็อาจจะมีบางคนที่เคียดแค้นแต่ความที่มาไม่ได้เป็นแฟนรุ่นเก่าขนาดนั้นไม่ได้มีความรู้สึกว่า คือไม่ได้รู้สึกว่าแบบทำไมต้องทำอย่างนี้แต่ก็เชื่อว่ามีแฟนบอลหลายท่านที่ อึดอัดคับข้องใจโกรธโมโหน้อยใจว่าทำไมถึงเลือกแบบนี้นะคะแต่ว่าราฟาแกก็ให้สัมภาษณ์นะคะหลังจากที่เปิดตัวกับเอเวอร์ตันไว้แบบสมเหตุสมผลแล้วก็มันเป็นจุดยืนที่เราเคารพในการตัดสินใจของเขาได้เลยนะคะราฟาเอลเบนิเตสให้สัมภาษณ์ไว้นะคะว่า ถ้าคุณลองมองลึกไปในบริบทแล้วคุณจะเห็นว่าไม่ว่าผมจะไปอยู่ที่ไหนมามาดริดนาโปลีเนเปิลไปอยู่ที่ไหนต่างๆนานา ผมจะเป็นคนที่ทุ่มเทกับสโมสรนั้น และนั่นคือสิ่งที่ทำให้เขามีความสุขในการที่เขาได้ยืนอยู่บนจุดยืนนั้นไม่ว่าจะไปที่ไหนจะตั้งใจทำทุกอย่างให้เต็มที่ถ้าแฟนบอลลองมองลึกลงไปแล้วได้เห็นสิ่งที่เขาทุ่มเทให้แต่ละทีมเขาเชื่อว่าแฟนบอลจะยังรักเขาเหมือนเดิม ซึ่งปามก็มองนะคะว่า ก็ไม่น่าไปด่าแกนะคือความที่ โอกาสมันเข้ามาแล้วคุณเป็นคนที่มุ่งมั่นในการทำงานจุดเนี้ยปามว่ามันเป็นจุดที่ เราเข้าใจแล้วเราก็ยอมรับได้3ปีนะคะสำหรับทางด้านของราฟาเอลเบนิเตสในการคุมทีมเอเวอร์ตันหลังจากนี้ก็ต้องมารอดูค่ะว่าในการเจอกันเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้ ในฤดูกาลที่จะถึงนี้มันจะสนุกมากๆแน่นอนนะคะส่วนวันนี้ค่ะไปดูกันที่ ACL นะคะหรือว่า AFC Champions League นะคะเมื่อวานนี้การท่าเรือเสมอไปแล้ววันนี้เดี๋ยวราชบุรีเดี๋ยวเชียงรายจะลงสนามเชียงรายจะเจอกับกัมบะโอซาก้าค่ะถือว่ากัมบะโอซาก้าเขาเป็นรองแชมป์เจลีกนะคะแต่ว่ารู้สึกว่าที่ไปดูความพร้อมมาเนี่ยเหมือนจะมีแบ็กซ้ายเขาที่แบบ ตัวเก่าๆคนนึงอะเจ็บ ที่เป็นตัวหลักของทีมนะคะนอกนั้นก็ไม่มีปัญหาค่ะส่วนทางด้านของเชียงรายไม่ใช่ถูกเชียงรายพูดอะไร ทางฝั่งเชียงรายก็มีตัวหลักๆเหมือนเดิมนะคะไม่ว่าจะเป็นพิธิวัฒน์ศิวกรส่วนพวกเอกนิษฐ์ปัญญาคิดว่าน่าจะสำรองเพื่อที่จะอาจจะลงไปเปลี่ยนเกมไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ดูความพร้อมมาแล้วเนี่ยทางฝั่งของเชียงรายไม่ได้มีปัญหาเรื่องตัวผู้เล่นเจ็บนะคะส่วนทางด้านของคู่แข่งอย่างกัมบะโอซาก้าเนี่ยเขาก็มีอย่างที่บอกไปว่าแบ็กซ้ายเขาเนี่ยเจ็บอยู่คนนึงซึ่งคนนี้เป็นตัวหลักด้วยแต่นอกนั้นก็ที่ไปดูอัปเดตมาไม่ได้มีปัญหาเรื่องของตัวผู้เล่นอะไรนะคะแต่ถ้าไปพูดถึงผลงานช่วงหลัง ของกัมบะโอซาก้ารองแชมป์เจลีกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะนัดล่าสุดก็เพิ่งจะเสมอมาในขณะที่เชียงรายเองถือว่าช่วงนี้ทำผลงานกระเตื้องได้ดีค่ะร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆเกมล่าสุดเพิ่งเอาชนะมา1-0ซึ่งเป็น3แต้มแรกของพวกเขานะคะในขณะที่สถิติการเจอกัน2ทีมนี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะคะนี่จะเป็นครั้งแรกในการเจอกันของเชียงรายและกัมบะโอซาก้าวันนี้ปามก็เลยมองว่า น่าจะสูสี วันนี้ให้2ทีมนี้สูสีนะคะ1-1ก็แล้วกันให้1-1นะคะสำหรับเกมคู่ของเชียงรายแล้วก็กัมบะโอซาก้านะคะส่วนอีกคู่หนึ่งค่ะ คู่หนึ่งไปไหนดีอะ คู่หนึ่งเป็นนาโกย่าแกรมปัสจะเจอกับราชบุรีก็แล้วกัน ราชบุรีที่มีโค้ชเสกสรรนะคะคุมทีมในขณะที่นาโกย่าแกรมปัสถือว่าผลงานเขาดีมาก 3 นัดติดต่อกันที่ผ่านมานะคะ ชนะรวดและไม่เสียประตูเลย ในขณะที่ราชบุรีเองยังหา3แต้มไม่เจอเลยนะคะ วันนี้ก็เลยขอให้คู่นี้เนี่ยเป็นทางด้านของนาโกย่าแกรมปัสแล้วกันนะคะ ที่จะเอาชนะไป2-0 ถือว่านาโกย่าเนี่ยมันเขาก้าวขาข้างหนึ่งอ่ะจะเข้ารอบเจาะเข้ารอบแล้วนะคะ เชื่อว่าวันนี้ถ้าดูจากสถิติแล้วไม่เคยเจอกันมาก่อนอีกเหมือนกัน แต่ว่าสถิติผลงานหลังสุดเนี่ยเป็นนาโกย่าแกรมปัสนะคะที่ทำได้ดีกว่า รู้สึกว่า 5 นัดหลังสุดนาโกย่าแกรมปัสจะชนะไปถึง 3 เกมด้วยกันนะคะ สถิติก็ไปดูกันก่อนได้นะคะ ที่ปาล์มพูดมาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจริงๆแล้วไม่ต้องไปหาจากที่ไหนไกลเลย ลิงก์โปรแกรมคำนวณสถิติอยู่ข้างล่างเรียบร้อยแล้วนะคะ คลิกเข้าไปคลิกเดียวค่ะ มันก็จะคำนวณออกมาให้หมดเลยนะคะ ส่วนอีกคู่หนึ่งไปเจอกันในกลุ่ม VIP เหมือนเดิมนะคะ วันนี้ฝากด้วยเข้ากลุ่ม VIP กันเสร็จแล้ว แชร์หน่อยว่าใครจะดูคู่ไหนอะไรยังไง แล้วก็อีกคู่หนึ่งปาล์มจะให้สกอร์ในนั้นนะคะ ก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่นะคะ วันพรุ่งนี้ฝากกดติดตามช่องเด็กเก็บบอลด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ
Preview.